จะเป็นไข่แบบนี้
ไข่อ๋อ
เนี่ย
แม่ตอกมาแล้ว
จ้ะ
นี่ มีเสน่ห์มากๆค่ะแบบนี้นะคะ
ตรงนี้มันจะไม่เหมือนใครลูกใช้ไข่นกกระทาทอด
อ๋อใช้ไข่นกกระทาเหรอคะ
ตอบแล้ว <laughs> มันก็บางทีมันก็แค่หดไปแค่500เอง
พริกๆเลยกี่ลูกอ่ะ อ๋อ
3,500 3,700อะไรประมาณนี้
3,500 อ๋อ3,700ไอเดียดีมากๆค่ะที่แบบเอาไข่ชะอมเนี่ยมาทำเป็นไม้ๆแล้วเป็นแบบ ใส่ในกระทะไข่นกกระทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ลูกใช่
โมเพิ่งเคยเห็นเลยค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ลูกค้ารุมหน้าร้านเลยนะคะทุกคน นี่ เข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่โอ้ ทุกคน
พอไปกันเลยนะลูก
กระทะเขาน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็มีน้ำพริก กะปิเหรอคะ พริกกะปินะคะ เขาฉีดซอสเข้าไปก่อนด้วยค่ะ
ให้มันร้อนลูกถุงมันร้อน
อ๋อไม่ให้ถุงมันร้อน นะคะ ขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ
แม่คุณจ๋ายายขอโทษลืม
<laughs> นี่
สารยายเนี่ยยายแก่
อ่า
ขอบคุณนะลูกนะ
นะคะ ทุกอย่าง10 บาทนะคะสวัสดีแม่กำไรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนี่โอ้โหเขาทำแบบร้อนๆจากเตาเลยนะคะ นี่
มาล่ามาไหมล่ะ
นี่อันนี้คือน้ำพริกกะปิของทางร้านนะคะถุงละ20 บาทค่ะ
จ้ะใส่ปลาทูลูกใส่ปลาทู
น่ากินนะคะ ทุกคนน้ำพริกกะปิเขาทำมาวันละกระปุกนะคะนี่จะหมดแล้วอะทุกคน ขายดีมากๆนี่นะคะมีอะไรบ้าง10 บาท นะคะ
มีหลายอย่าง
มีหลายอย่าง มีหัวปลีข้าวโพดเห็ดเข็มทอง นะคะ
สโหนสลิดมีหมดเลยลูก
นี่ สโหนสลิดนะคะอันนี้เป็นชะอมก่อนนะคะทุกคน นี่
ครับผมจ้ะ
น่ากินไหมทุกคน
ผู้ชายแต่อ่าง
<laughs> ผู้ชายแต่อ่าง <laughs> นี่ค่ะ โอ้ ไอเดียดีมากๆค่ะที่แบบเอาไข่ชะอมเนี่ยมาทำเป็นไม้ๆแล้วเป็นแบบ ใส่ในกระทะไข่นกกระทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ลูกใช่
โมเพิ่งเคยเห็นเลยค่ะ เฮ้ยเจ๋ง นี่ค่ะ
ตรงนี้มันจะไม่เหมือนใครลูกใช้ไข่นกกระทาทอด
อ๋อใช้ไข่นกกระทาเหรอคะ
จ้า
อุ้ยทุกคนเป็นไข่นกกระทาด้วยค่ะ โอ้เจ๋งมากแม่ นี่ค่ะ เตาหนึ่งก็ทำได้7ไม้นะคะ
จ้า
นี่ อ๋อ นี่
อันนั้นไม่ใช่ชะอมชะอมอยู่นี่
นี่ทุกคน นู่นอะไรคะ
นี่ลูกมันจะเป็นไข่แบบนี้
โอ้ไข่อ๋อ
เนี่ย
แม่ตอกมาแล้ว
จ้า
อ๋อแม่จะตอกมาแล้วนะคะไข่นกกระทา นี่ทุกคนอย่างนี้เลยนะคะ
ขอบคุณจ้า น้ำใสดีจังเนาะ
ประมาณกี่นาทีกว่าจะสุกอะคะแม่
5 นาทีก็น่าจะได้นะลูก
อ๋อ5 นาทีก็ได้แล้วนะคะอุ้ยไม่นานนะคะ อ่า นี่ค่ะทุกคนดู อ๋ออ๋อ
เพื่อที่จะให้มันกลมไงลูก
ค่ะ กลมแล้วดูน่าทานนะคะเนี่ยแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าอาหารด้วยนะคะ
ใช่
ไข่ชะอมทอดฟิวชั่น <laughs> นะคะ นี่ โอ้แป๊บเดียวเองอะทุกคน
มาเอาไปลูกหยิบไปเลย โทษนะลูกนะ
ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แป๊บเดียวนะคะ แล้วคือกลมเลยอะทุกคน360องศาเลยนะคะ นี่ แล้วแป๊บเดียวนะคะสุก ชะอมนี่คือขายดีสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ลูกมันจะไม่ค่อยทัน
ค่ะ นี่ โอ้สวยสวย นะคะ ขายวันไหนบ้างคะแม่กำไร
แม่อยู่พระบาทวันพุธวันอาทิตย์นะลูก
ค่ะ
แล้วก็ วันศุกร์ก็ไปคุกกาม
อ๋อ
เสาร์บางทีก็ไปบ้านหมอบางทีก็ไปวัดเวียง
ค่ะ อ๋อตลาดนัดจอมพลนี่เฉพาะวันอาทิตย์เหรอคะ
วันอาทิตย์กับวันพุธลูก
วันอาทิตย์กับวันพุธ
จ้า
นะคะ นี่
ใส่ถุงไหม
น่ากินมากทุกคน อ๋ออันนี้สุกแล้วนะคะ
จ้าลูก
นี่ นะคะเป็นไม้ๆอย่างนี้เลย10บาทเองค่ะทุกคนไม่แพงเลยนะคะนี่
10 บาทลูก
เรามาดูอันใหม่กันค่ะ นี่ ต่อไปก็ลงชะอมอีกใช่ไหมคะ
ผักหวานลูก
อ๋อ นะคะ ต่อไปอะไรคะ
หนูมาช้าไปดิ ใช่ไหมหนูมาช้าใช่ไหมลูกหนูมัวไปถ่ายตรงไหนมา
อ๋อ ไปถ่ายข้าวแกงมาค่ะ
อ๋ออันนี้ผักหวานลูก
อันนี้คือ ผักหวานอู้ผักหวานทุกคน นี่ค่ะ นี่
กินอะไรจ้า เอาอะไรดีมาแล้ว10 บาทจ้า เลือกเอาเลย
ทำไปขายไปนะคะ ว้าว นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
เรากี่ไม้ลูก
ลูกค้าเอา3ไม้นะจ๊ะ นี่จ้า
ใส่ซอสไหมลูกหันมางี้หน่อยลูกหนูหัน ใส่ซอสไหม ใส่ซอสไหมจ๊ะ
ใส่ซอสก็ได้หรือไม่ใส่ซอสก็ได้นะคะ
กินกับน้ำพริกกะปิใส่แกงส้มได้เลยลูก
อ๋อ กินกับน้ำพริกกะปิแล้วก็ใส่แกงส้มได้เลย ขายมากี่ปีแล้วคะแม่กำไร
อยู่ตรงนี้มา7แล้วลูก
7ปีแล้วนะคะ
จ้า
โอ้ มีเสน่ห์มากๆค่ะแบบนี้นะคะ แล้วไข่เป็นไข่นกกระทาด้วยนะ
ใช่ ลงมาหลายไข่แล้วแหละลูก
อ๋อลองมาหลายไข่แล้ว
จ้า มันก็ได้ทุกไข่แหละนะลูกแต่ว่าความอร่อยอ่ะ
แล้ว ค่ะ ความอร่อยต้องนกกระทา
ใช่ใช่
แม่ลองมาแล้ว
ลองมาหลายแล้วแหละ
ลองมาหลายแล้วนะคะ
เจ็บมาเยอะ
<laughs> แล้วแม่มีแนวคิดยังไงคะทำไมถึงแบบเอาไข่ชะอมมาลงกระทะนกกระทาคะ
มันต้อง ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เงินเขาอะลูก
อ๋อ
หลอกล่อหลอกล่อ
อ๋อ <laughs> ตอนแรกแม่ขายเป็นไข่นกกระทาเลยก่อนอย่างเดียว
อย่างเดียว ใช่
อ๋อ
แล้วก็ขายดีด้วยนะลูกไม่ใช่ว่าขายไม่ดี
แล้วก็ขายดีด้วย
เออแล้วทีเนี้ย
ค่ะ
แม่ค้ามันเป็นเรื่องธรรมดาลูกแม่ค้าเห็นใครขายอะไรดีก็อยากจะทำอะเนาะ
ค่ะ
แม่ก็แหวกแนวออกมา
อืม
จะได้ไม่ต้องเหมือนใครเขา
ค่ะ ดูสิน่าทานไหมทุกคน ถ้าใครมาที่ตลาดนัดจอมพลป.ขอเชิญร้านแม่กำไรได้เลยนะคะนี่ เป็นร้านสามล้อรถพ่วงนะคะ เห็ดเข็มทองหัวปลีผักหวานข้าวโพด ไข่นกกระทาชะอมทอดนะคะ ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขาย3 โมงถึง2 ทุ่มอะลูก
บ่าย 3 โมงถึง2
บ่ายสาม
ทุ่มนะคะ
จ้ะ
นี่
แต่ออกมาบ่ายโมงก็ออกแล้วลูก
อ๋อบ่ายโมงก็ออกแล้วนะคะ
ใช่ 10 บาทจ้า
อืม แล้วไม่นานนะคะประมาณ5 นาทีนะคะสุกนะคะทุกคน เออ นี่ แม่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
นี่ ดูแม่ทำไปเรื่อยๆนะคะเพลินๆเลยนะคะ นี่อะไรคะแม่
อันนี้หัวปีลูก
อ๋ออันนี้หัวปลี นะคะนี่หัวปลีค่ะ
กินอะไรจ้า ใส่ซอสไหมลูก ไม่ใส่นะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บนะลูกนะ
เอาไปใส่ในแกงส้มก็ได้ เออ เราก็เอาไปกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ นี่ชะอมค่ะชะอม ฮะ ใส่ได้สองอย่าง ใส่ได้หลายอย่าง โอ้
กินอะไรจ้า10 บาทจ้า
อืม แม่ไข่วันละกี่ฟองอะเนี่ย
ไข่ละลูก ช่วงนี้ช่วงกินเจเนาะกินเจก็จะเหลือ3,000
ค่ะ 3,000 3,000 ฟองทุกคนไข่นกกระทา โอ้โห
กินเจเราก็จะ ซอฟๆหน่อยลูกน้อยๆหน่อยเพราะว่าคนกินเจ
อันนี้ซอฟต์แล้วใช่ไหมคะแม่
ซอฟแล้ว
พลิกๆเลยกี่ลูกอ่ะ
<laughs> มันก็บางทีมันก็แค่หดไปแค่500เอง
เออ
3,500 3,700อะไรประมาณนี้
3,500 อ๋อ3,700นะคะ นี่
10 บาทจ้า
แม่มีแฟรนไชส์หรือขายสูตรอะไรไหมคะ
มีสอนมีสอนลูก
อ๋อมีรับสอนด้วยใช่ไหมคะอ๋อก็ติดต่อคุณแม่ได้นะคะ
มีลูกมีรับสอน
เขารับสอนนะคะ
จ้ามีเบอร์โทรที่ป้ายเลยลูก
ค่ะ เบอร์โทรมีที่ป้ายไหมคะ
ที่ป้ายเลยนะลูกนะ
อ๋อ โอเค มีเบอร์ที่ป้ายนะคะ เขารับสอนสูตรด้วยค่ะทุกคน
จ้า
นี่
กินอะไรจ้าลูกเอาอะไร
หน้าร้านนะคะทุกคน เป็นสำล้อรถพ่วงค่ะ ตามสบายนะคะ
ใส่ซอสไหมลูก ชะอม ใช่ พริกไทยเอาไหมลูก
ใส่ซอสก็ได้ที่ไม่ต้องจิ้มน้ำพริกกะปินะคะ มีซอสมีพริกไทยค่ะ ถ้าลูกค้าลุมนี่คือลุมเลยนะคะทุกคน
ขอบคุณจ้า
นะคะ อ๋อ ไม่นานแป๊บเดียวแป๊บเดียวสุกนะคะ
ใช่ไม่นานหรอกลูก
สอนสูตรด้วยแม่สอนสูตรด้วยนะคะ ด้านขวานี่เป็นผักหวานนะคะ ด้านซ้ายเป็นชะอมค่ะ ขวา หัวปลีหัวปลีตายแล้วขอโทษทีค่ะ ขวาเป็นหัวปลี ซ้ายเป็นชะอมนะคะ ก็เป็นกลมๆเลยอะทุกคน อ๋อ ซ้ายหัวเดือน ตาย แม็กเล่นมุกอีกแล้วค่ะทุกคน
ใช่ลูกเอ้ยไม่ใช่อันนั้นสลิดดอกสลิดสโหนยังอยู่ไหมน้อ จ้า ได้ลูกพร้อมเพย์เบอร์โทรนั่นน่ะ
โอนได้นะคะ
สามไม้ไม่ใส่อะไรเลยนะ ขอบคุณจ้า ไอ้หนู
โอ้ ที่ขึ้นมาเมื่อกี้หมดแล้ว สุดยอด
น้ำพริก น้ำพริกถุงนึงไหมลูก50 บาทจ้า
นี่ โอนได้นะคะร้านนี้
จ้าลูก ขอบคุณนะลูกนะ
แม่ต้องเพิ่มเตาแล้วไหมจ๊ะเนี่ย <laughs>
มันแค บ มันแคบแต่ว่าสั่งเขาแล้วแล้วลูกให้เขาทำ
อ๋อสั่งเขาแล้ว
ให้ได้ ให้ได้15 ไม้อะ
แสดงว่ามีแนวโน้มจะเพิ่มเตานะคะแม่
ขยาย มันไม่ทันไงลูก
เออ เพิ่มเตานะคะ
ลองแล้วเอาสองเตามาคู่กันอ่ะมันแคบ
ค่ะ
ร้านไม่พอวาง
ค่ะ
เพราะว่าเรามันไปรถพ่วงข้างเนอะลูกเนาะ
ค่ะ
มันไม่เหมือนเราไปตั้งเต็นท์น่ะตั้งเต็นท์น่ะได้
ค่ะ จะไปของโมแล้วทุกคน ว้าว
ลูกจะเอาเลยเหรอ
นี่นะคะโมเอาเลยค่ะแม่โมเสร็จแล้ว <laughs> อันนี้2แล้วก็หัวปี1
<laughs> ทำไมลูกไม่หล่อ จ้า
นะคะน้ำพริก 1
ได้
อันนี้เดี๋ยวโมไปจุ่มน้ำพริกเลยแม่
<laughs>
นะคะ
อันนี้แยกไปนะลูก
โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ
แยกไปชะอมมันร้อน
เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะทุกคน
ลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะนี่ทุกคนมันเป็นไม้อย่างนี้เลย นี่ นะคะเดี๋ยวเราจิ้มน้ำพริกกะปิไปเลยนะคะ ดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง น้ำพริกกะปิก็ทางร้านแม่กำไรนะคะ ทานเลยค่ะ โคตรคุ้มอ่ะ10 บาทเองอ่ะถูกมาก ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ทานกับข้าวนะคะทุกคน น้ำพริกแม่กำไรก็อร่อยนะ ทานเป็นกับข้าวนะอร่อยเลย นี่ค่ะ อันเนี้ย มันจะแบบไม่กรอบนะมันนุ่มๆเนาะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าถ้าทานแบบตอนร้อนๆมันจะกรอบหรือเปล่านะ แล้วก็น้ำพริกของเขาอร่อยมากค่ะ หวานๆเปรี้ยวๆเค็มคือครบรสอะเผ็ดเลยจัดจ้าน เป็นวงกลมๆอย่างนี้กินง่ายมากเลยนะคะแล้วก็แบบ ทำให้เหมือนแบบมิติใหม่ของการกินอะไรอย่างเงี้ย มิติใหม่ของการกินชะอมไข่นะคะน้ำพริกกะปิ
ไม่ต้องหลับตามากได้ปะเออ
ทานเพลินมาก นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เต็มเต็ม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel